เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoners War กับ BLUECHANEL นะครับ นี่นะครับผมนะซีซั่นนะครับ World Arena นะครับก็ อาร์ ที เอ ของเรานั่นแหละนะครับผมก็ได้รับรางวัลแล้วนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆแล้วครับได้จบ rank เท่าไหร่กันบ้างนะแล้วก็จบตามเป้าหรือเปล่านะครับส่วนใครที่ นะครับ จบตามเป้าแล้วก็ อยากให้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ อาร์ ที เอ เนาะหรือว่าดูคลิปของช่องเรานะครับแล้ว จบได้ตามเป้าเนี่ยยังไงก็ฝากกันนะฮะกันกดคอมเมนต์เนาะฝากกันกดไลค์นะสำหรับคลิปนี้หน่อยนะครับอ่ะเนาะก่อนไปรับชมคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับฝากกด Subscribe กด ไลค์นะครับกดแชร์ด้วยก็ดีนะเพื่อนๆนะเป็นกำลังใจกับคนทำคลิปเป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยนะครับผมใกล้ สองหมื่น sub แล้วนะเพื่อนๆนะอ่ะของรางวัลนะครับ เหรียญเก้าร้อยแล้วก็ปีกนะครับอันนี้ถือว่าเป็นปีกที่ค่อนข้างสวยเลยทีเดียวนะ หลายคนบอกว่ามันไม่สวยนะครับอ่ะเราไปดูกันว่าจะใส่ตัวอะไรดีแล้วก็ยานพาหนะเนาะ ส่วนอันนี้นะเดี๋ยวผมขอยังไม่รับนะครับเพราะว่าผมมีแค่ธาตุน้ำและธาตุไฟซึ่งธาตุน้ำผมมีคอร์สอยู่แล้วเนาะผมมีเวลาหกวันนะทุกคนนะในการที่ จะไปตามหาธาตุแสงหรือธาตุมืดนะครับอ่าธาตุแสงหรือธาตุมืดเนาะทีนี้ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวมาดูธาตุน้ำมันก่อนอันนี้คือตัวที่ผมมีอยู่นะผมรู้สึกว่ามันสวยอยู่แล้วนะครับสำหรับคอร์สนี้นะ คือเนี่ยเป็นคอร์สที่เราซื้อไปนะครับใช้ หินแปลงนะไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหินนะครับอันนี้ก็คือสวยนะผมว่าสวยนะแล้วก็ของเดิมก็ถือว่าไม่แย่นะ นะครับอันนี้ไม่ได้ซื้อนี่อันนี้ก็คือของ อาร์ ที เอ เนาะ อาร์ ที เอ สวยไหม คือถ้ามันเป็นธาตุมืดอ่ะมันจะดีมากเพราะธาตุมืดเราใช้บ่อยมากนะครับโอ้โหแต่ว่าสีสวยงามมากทุกคน เพื่อนๆดูฮะโอ้โหสีแบบ อลังการว่ะ ธาตุน้ำสวยจริงๆนะเออธาตุน้ำสวยกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็ ธาตุน้ำสวยอืมอันธรรมดาก็สวยนะแต่ธาตุน้ำก็โอ้ยใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่ นะครับทีนี้ธาตุมืดเนี่ยเราจะดูได้อย่างไรทุกคนเราไม่มี เราไม่มีมอนเนาะนะครับไม่มีมอนก็ อันนี้เขามีให้ดูก่อนไหมไม่มี preview ด้วยนะทุกคนนะ <laughs> ไม่มี preview นะครับ เออน่าจะต้องไปดูในส่วนของอันนี้ปะ World Arena ไหม นะครับผมอ่านี้น้องมุยพู แอล ดี นะครับแล้วก็นี่คาร์ดนะของเรานะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อมูลอ่ะรางวัลเนาะเดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงนะว่ารางวัลเนี่ย เขามีให้เราดูหรือเปล่าอ่ามีทุกคนนะธาตุมืดโอ้ยนี่ไงนะธาตุมืดโอ้โหบอกเลยว่าโคตรสวยนะครับ โอ้ใครที่มีธาตุมืดนะแบบยิ้มเลยนะอ่ะดูนะความแตกต่างนะครับ มันก็จะมืดๆหน่อยนะแล้วก็สีแบบสดๆสวยๆอันนี้ธาตุแสงเนาะอันนี้ธาตุลมนะ ส่วนอีกตัวผมธาตุไฟนะธาตุไฟผมน่าจะไม่ได้ใช้นะผมยังไม่ได้ up skill เลยนะครับก็เล็งธาตุมืดไว้ขอให้ได้ขอให้โดนแล้วกันอีกหกวันนะ มีเวลาอีกหกวันเนาะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าปีกเนี่ยนะใส่ใครจะสวยนะผมได้มาสี่ปีก ก็สามเงินนะครับสามเงินได้หนึ่งปีกหนึ่งทองได้สองปีกสาม สองทองสองทองสามปีกนะแล้วก็สามทองได้ สี่ปีกเนาะนะดาวเขียวก็ได้เท่าสามทองนะครับ แล้วก็สองเขียวก็ได้เท่ากันนะแต่ว่าเหรียญรางวัลมันเยอะกว่าเฉยๆนะอ่ะนะครับโอ้โหปีกเยอะเหมือนกันไอดีผมนี่ ทีนี้นะครับตัวที่ผมว่ามันน่าจะเหมาะมันน่าจะเป็นคอร์สเกี่ยวกับคอร์สผู้หญิงนะเกี่ยวกับคอร์สผู้หญิงเดี๋ยวลองเวโรนิก้าสิเป็นไงบ้าง สวยไหมเพื่อนไอ้นะมันแลแปลกๆเนาะนะฮะ มันไม่เหมาะเท่าไหร่นะผมว่ามันน่าจะเหมาะกับพวกที่อยู่ในป่านะครับหรือว่าเป็น skill อยู่ในป่านี่คือไม่ได้หมายถึงอะไรนะหมายถึงพวก skill พวกชุดที่มันเป็นแบบเนี่ย นะครับเอออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอันนี้เหมาะอันนี้เหมาะนะเหมาะไหม เนี่ย skill แบบว่าเป็นพวกนางฟ้าพวกแบบอะไรพวกเนี้ยนะครับเอ้ยออนไลน์นี่สวยอยู่นะ สวยไหมทุกคนนี่นะครับอันนี้เลยนี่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  อ่ะใส่ไปก่อนอันนึงนะครับใช้ไปเลยนะเดี๋ยวไปกดดูเอา monster มาดูว่ามันสวยขนาดไหนนะครับตัวนี้ถูกใจจริงๆนะแต่มันไม่ค่อยได้ใช้ <laughs> อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นนี่ครับ อันนี้สวยไหมนี่เพื่อนๆใครชอบอันไหนฝากคอมเมนต์กันบ้างหรือใครใส่ตัวไหนแล้วสวยก็ฝากบอกกันบ้างนะ อันนี้ก็สวยนะนะครับเอ้ยอีกตัวหนึ่งที่ผมนึกถึงนะ ตัวผู้หญิงนะครับ monster เวขั้นสองนะขอรัดคิวก่อนนะขอไปไกลนิดนึงนะครับ นี่ อันนี้เรียกผู้หญิงป่ะอันนี้มันเป็นคู่แฝดทุกคนนะ เออคู่แฝดนี่ก็ดูดีนะปีกไม่ใหญ่มากแต่ว่าใส่แล้วได้ทั้งคู่เนาะนะครับออร่าทั้งคู่เลย อ่ะผมใส่คู่แฝดอีกอันหนึ่งเนาะเดี๋ยวเราไปกดดูด้วยกันนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับฮาร์ปี้ลมนะซึ่งเราใช้ทุกวี่ทุกวันในการลงโกเลมเนาะเป็นไงกันบ้างครับสวยไหม ไม่สวยเท่าไหร่นะปีกมันเป็นปีกมันแบบ แต่ก็ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นะได้อยู่อ่ะใส่ไป ที่ <laughs> เหลืออีกตัวหนึ่งให้ใครดี ทีนี้เรามาไล่กันนะลูลูไหมลูลูไหมลูลู the gang ได้กี่ตัวครับลูลูได้ปีกกี่ตัว โอ้ได้ตัวเดียวฮะ the gang ไม่ได้ได้น้องลูลูตัวเดียวครับโอ้โหไม่สวยเลยเพื่อนอีกสองตัวบังปีกอยู่นะครับ เพื่อนอีกสองตัวบังปีกน้องแมวล่ะน้องแมวก็ไม่ค่อยเนาะ ดูด้านหลังฮะ มันก็พอได้แหละแต่ผมว่ามันไม่สวยนะอืม อีก แม่มดล่ะแม่มดสวยไหมแม่มดก็แบบ นี่เป็นไงแม่มดก็แบบมีของประดับเยอะเอ้ยแม่มดก็ได้ทุกคนนะ แม่มดก็ถือว่าไม่แย่นะครับเนี่ยดูดินะครับได้ไหม ใครที่ใช้แม่มดมืดบ่อยๆอย่างเงี้ยผมว่าได้เลยนะแล้วก็ซักคิวบัสล่ะ ไม่ได้นะซักคิวบัสเห็นแค่ข้างหน้าก็ไม่ได้แล้วครับดูข้างหลังมาก็เอ้ยพอพอได้อยู่ แต่ไม่ถึงก็สวยนะแต่ไม่ถึงก็สวยเอาละขึ้นไม่ได้ไหมเอาละขึ้นเอาละขึ้นได้ไหม เอาละขึ้น นะชุดแบบชุดแบบฮาวายอย่างนี้เข้าไหม ก็ไม่น่าเกลียดนะทุกคนนะก็ถือว่าดูดีอยู่นะเนี่ยเอาละขึ้นก็ถือว่าดูดีอยู่แต่ว่าเดี๋ยวลองหาตัวอื่นกัน นะครับ ลองหาตัวอื่นก่อนวาน้ำน่าจะไม่เข้านะ ล่มน้ำก็น่าจะไม่เข้านะครับโพล่า โพล่าเป็นไงบ้างนะฮะ ขอคล้ายๆน้องเอลซ่าเราเป็นไงบ้างเนี่ยเฮ้ย ได้ไหมก็ได้อยู่นะได้ไหมทุกคน ก็ถือไม่แย่นะใส่จริงๆก็ไม่ได้แย่นะครับเนี่ยเออได้อยู่ได้อยู่นะ เนี่ยแลแบบอลังการงานสร้างเลยนะข้างหลังนี่คือใหญ่มากนะครับนี่ไม่ใช่ข้างหลังข้างหน้าคือใหญ่มากไปถึงปีกออกมาใหญ่มากนะอ่ะเดี๋ยวเลื่อนดูก่อนเคียวล่ะเคียวน้ำที่เราใช้กันนะครับ เคียวน้ำชุดนี้ผมว่าไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะต้องอีกชุดหนึ่งนะ แต่ก็ได้อยู่นะใหญ่ดีนะปีกใหญ่ดี หมวกกับเคียวดีนะครับแล้วก็ไล่ลงมาเนาะ ก็น่าจะต้องเป็นตัวธาตุน้ำเป็นตัวผู้หญิงแหละผมว่าเป็นตัวมอนผู้หญิงแหละนะครับ ลาพีชเข้าไหมลาพีชไม่ค่อยเข้าเนาะ มันข้ามเลยแล้วกันนะครับลาพีชไม่ต้องดูหรอกไม่ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ เพื่อนๆลองไปใช้ skin ไหนแล้วก็บอกกันบ้างแล้วกันนะครับเผื่อว่าเป็นแนวทาง <laughs> บางบางคนก็ได้ปีกหนึ่งบางคนก็ได้สองปีกเนาะใส่ลูกรักเนาะอันนี้ก็ดูดีนะใหญ่โตมากทุกคนนะเนี่ยใส่แล้วแบบ ออร่าจับมากนะครับสำหรับจินน้ำเนาะแต่จินล่างนี้ไม่สวยต้องจินล่างล่าสุดอะ พอล่าสุดอะนะครับพารากันบ้าง พาราดินครับผมพาราดินล่างนี้ไม่เข้านะผมว่าพาราดินต้องซื้อคอร์สใหม่อะจริง อันนี้มันเป็นคอร์ส original ไปนะก็คอร์สใหม่อะไรดูสวยนะ ถ้าเกิดเป็นคอร์สใหม่คอร์สมันดูสวยอยู่แล้วมันก็ทำให้แบบตัวละครเราดูดียิ่งขึ้นนะครับอ่ะโทเทมโทเทมเป็นไงบ้างโทเทม โทเทมนะครับโทเทม เฉยๆนะเออผมว่าเฉยๆนะครับโทเทมใส่อื่นน่าจะดูดีกว่า แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งเหมาะกับน้องไหมเพราะว่าน้องก็เป็นเอ่อ monster นะ ซีรีส์นี้อยู่แล้วนะครับนั่นก็คือ ซีรีส์นี้ก็คือคอร์สอะ นั่นคือนานะนะครับนานะผมอยู่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ <laughs> หานานะไม่เจอตาลายครับผม ตาลายตาลายผมว่าพวกธาตุไฟธาตุน้ำมาใส่สวย ขออนุญาตนะครับหานานะก่อนผมเจอแต่เนี้ยผมเจอแต่เจเขาเนี่ยอ๋อนี่ไงนานะนะครับ นานะสวยไหมต้องเปลี่ยนเป็นอันใหม่เนาะคอร์สใหม่ผมว่าน่าจะได้แหละน่าจะออกแบบมาเพื่อนานะนะครับ เออนานะก็สวยนะไม่แย่นะแย่ดูดีอยู่ดูดีอยู่นะครับ ตัวอื่น ตัวอื่นอันนี้ไหมนี่นี่นี่ โอ้โหไม่เข้าครับ ไม่ค่อยก็ได้อยู่นะเออมีเหมือนมีปีกออกมาจากข้างหลังนะเป็นจอมเวทนะครับอืม เหมือนมีปีกออกมาจากข้างหลังเป็นจอมเวทเนาะแล้วก็ต่อไปธาตุไฟธาตุไฟใครใส่แล้วเข้าบ้างน่าจะเป็นตัวละคร ผู้หญิงนะอย่างเช่นน้องล่มไหมน้องล่มไฟเข้าไหม ผมไม่เข้าเลยครับ <laughs> ไม่มีความเข้ากันกับ ใดๆเลยแต่ว่าสวยอยู่นะดูดิใหญ่โตมากทุกคน ไปถึงใส่แล้วปีกมันใหญ่อะเพราะว่าคอสมันใหญ่มั้งผมว่านะใส่แล้วแบบ ปีกใหญ่มากนะครับ ถัดจากนั้นก็ อ่านี่เข้าไหมแอตตานะครับแอตตาก็ใหญ่ด้วย เฮ้ยทำไมน้องใส่แล้วใหญ่หมดเลยเนี่ยเออใหญ่ดูนะดูดีเฮ้ยดูดีอันเนี้ย เห็นไหมมันแบบ ข้อพอดีเลยพอดีแบบ เฮ้ยสวยว่ะทุกคนอันนี้ผมใส่ได้ไหม ผมใช้แล้วกันนะ ฮาปี้ผมว่าไม่เข้าละ <laughs> ตัวอื่นเป็นเข้ากว่านะครับ ฮาปี้ก็ฮาปี้ก็พอได้ฮาปี้ตัวมันเล็กอ่ะเปลี่ยนฮาปี้แล้วกันเดี๋ยวเอามาให้ดูนะเดี๋ยวเอามาเดินแคทวอล์กโชว์นะครับว่าใครดูดีสุด องเมียวของผม original เลยนะนะครับก็ เอ้ยโอเมียวก็อาจจะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ชุดมันออก แนวกิโมโนอ่ะนะมันแนวแบบเออนั่นแหละมันมาพอมาใส่นี่มันเลยเฉยๆไปหน่อยนะ เอ่อพาราไฟไม่เหมาะเนาะ เสือล่ะเสือก็ไม่น่าเหมาะนะครับ นี่นี่นี่ธาตุไฟไหมลองดูธาตุไฟบ้างลองดูคอร์สนี้เลยเดิมๆเลยนะครับ เดิมๆเลยทุกคน จอมเวทแม่มดนะครับก็พอได้พอได้พอได้แต่ไม่ถึงกับว้าวนะครับ ไม่ถึงกับว้าวเท่าไหร่ ปัญหาเนาะได้มาก็ต้องมานั่งหาคอได้อีกนะครับ ออร่ามานั่งใส่อีกเคียวล่ะ เคียวลมอันนี้นี่เคียวลมนะเคียวลมปีกนกนะครับถ้าเป็นปีกนกแล้วนะครับ เนี่ยคอเนี่ยผมชอบนะถ้าผมได้เคียวแสงมานะโอ้โหบอกเลยว่าเท่เลยนะครับ เฮ้ยพอได้อยู่แต่ไม่สวยใส่เป็นแบบอะไรที่มันแหลมๆดีกว่านะที่มันมันออกทะแยงทะแยงนะผมว่า ธาตุลมมีไหมไม่มีข้ามไปธาตุแสงเลยนะครับธาตุลมมัน มันมันไม่ค่อยเข้าอ่ะอันนี้ไหมป้านะครับ โลป้าเขาก็มีนี่ไงมีใบไม้ไงแล้วก็เป็นแบบ เอ้ยได้อยู่ทุกคนได้ไหม เนี่ยโล่ป้าเขามีเป็นใบไม้มันก็แบบแลเข้าอยู่เหมือนกันนะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ตัวนี้ผมให้ผ่านนะ แล้วก็ ถัดจากนี้ไปนะครับก็จะมีตัวอะไรมี นี่เลยนะครับสมิเซอร์ของเราหุ่นเชิดนะครับ เป็นใบไม้มีขนนกไม่สวยเนาะนะครับอันอื่นสวยกว่าใส่เป็นออร่าวงวงดีกว่า ไปดูธาตุแสงธาตุมืดกันบ้างดีกว่าเนาะนะครับ นี่ไงทุกคนสวยไหมก็จะออกวิอันนี้สวยเลยนะครับเพราะปีกน้องมันสีแดงอยู่แล้วด้วยนี่ เฮ้ยผมเอาตัวนี้แหละนะอ่ะ <laughs> ใจง่ายซะด้วยเจอก็เอาซะเลยนะครับ ตัวอื่นล่ะตัวอื่นแม่มดแสงได้ไหมแม่มดแสงแม่มดแสงเข้าไหม เอ้ยใหญ่อยู่นะปีกเนี่ยนะครับพอมาอยู่กับแม่มดดูเห็นไหมเหมือนมันบานออกไปอีกนะทุกคนนะบานหรือเปล่ากลางออกแล้วกันนะเออใช้กับ ใช้คำศัพท์ได้ไม่ค่อยดูดีเลยฮะกลางออกไปอีกนะเฮ้ยผมว่าได้อยู่เนี่ยผมว่าอันนี้ก็ได้อยู่นะอันนี้ก็สวยนะครับ อันนี้ก็สวยเลยถ้าแสงใส่แล้วสว่างดูดีครับดูแบบมีราศีเลยนะทุกคนนะ เพื่อนๆชอบอะไรกันบ้างก็ฝากคอมเมนต์กันบ้างนะครับว่าพี่ผมใส่ตัวนี้นะพี่ผมใส่ตัวนี้แล้วชอบนะครับ นะหรือว่าจะเป็นธาตุมืดนะฮะ ธาตุมืดนี่นะครับเป็นไงบ้างมืดกับแสงตัวไหนสวยกว่ากัน เออมืดก็สวยนะก็สวยคนละอุ้ยแต่มืดสวยสวยกว่าเปล่า แต่มันไม่ได้ใช้ไงเรื่องของเรื่องมันไม่ค่อยได้ใช้ แต่มันสวยทุกคนนะแต่มันสวยอยู่นะอืม หรือไม่ก็ใครมีม้ามืดแต่ผมว่าม้าล่างแปลงร่างก็ได้อยู่นะครับม้าตอนแปลงร่างก็ไม่แย่เลยนะถ้าม้าใส่คอร์สนะ นะครับ ธาตุมืดแม่มดอะแม่มดมืดเป็นไงบ้าง ผมเอาแม่มดแล้วกันนะจะได้แบบกระจายกระจายกันไปเนาะนะครับอ่ะ เดี๋ยวขอเอาไปเอา monster มาโชว์นิดนึงนะครับก็ที่ใส่คอร์สไปก็จะมี ตัวนี้ใช่ไหมแล้วก็ แล้วก็สี่ดาวนะครับสี่ดาวไม่รู้ตัวไหนเอาไปสองตัวเลยแล้วกัน <laughs> แล้วก็ทัดมืดอีกตัวอีก อีกอันนะแม่มดนะแม่มดก็ไม่รู้ตัวไหนนะเอาไปสองตัวเลยนะครับไป เดี๋ยวไปดูกันนะเต็มๆนะครับว่าเป็นไงบ้างนี่นะฮะเป็นไง อิลูเซียเพื่อนๆให้กี่คะแนนครับตัวนี้ นี่ผมคัดเลือกมาแล้วนะผมว่าสวยนะครับผมว่าสวยออร่าสวยเลยนะเข้ากันเลยทุกคนนะครับ โคตรเข้าโคตรใช่นะครับมา อันนี้นะครับ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่มันได้สองตัวไงมันใส่แล้วคุ้มแต่ว่าก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่เพราะน้องมีปีกเนาะนะก็จะแบบเหมือนมีเงาปีกซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็แม่มดนะครับแม่มดนี่ตัวนี้เลยนะครับเป็นไงบ้างทุกคน บึ้มบัมเลยปีกใหญ่มากนะครับ ออร่าดูใหญ่เลยนะครับเฮ้ยตัวนี้ก็ใช้ได้นะผมว่าไม่แย่นะแล้วก็ แอตตานี่ครับผมเป็นไงเพื่อนๆ ดูนะครับก็ประมาณนี้เนาะนะครับอุ้ยสวยนะใหญ่มาก มีที่ครอบหัวด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้เนาะก็นะครับสำหรับ costume ผมใส่อีกปีกออร่าผมใส่ประมาณนี้แหละคอร์สเดี๋ยวผมลองก่อนถ้าไม่ได้ผมคงกดนาน่าแหละนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับ BLUECHANEL ด้วยเนาะเดี๋ยว อาร์ ที เอ นะครับซีซั่นหน้านะประมาณอีกสองอาทิตย์เนาะเดี๋ยวเริ่มเนาะก็เดี๋ยวใครที่อยากจะดู ไอ ดี นะครับอยากจะ สมัครสมาชิกนะก็เดี๋ยวสามารถทักมาทางเพจแจ้งไว้ก่อนก่อนได้เนาะนะครับ หรือว่านะใครที่ Special League นะครับอยากดู ไอ ดี เพราะว่า Special League รอบนี้สี่ดาวก็ถือว่าน่าตีน่าเก็บแรงอยู่นะนะครับโอเคไปกันแล้วนะครับเพื่อนๆนะก็เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือใน live stream นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผม สวัสดีครับ